สวัสดีครับ เรื่องเล่าจันทร์ถึงศุกร์วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกสี่ มันอยู่กับผมอธิพงษ์พนเศรษฐพงศ์ครับ คุณคิดว่าเวลาหนึ่งปีเนี่ยมันนานแค่ไหนครับ บางคนอาจจะบอกว่าหนึ่งปีก็คือ สามร้อยหกสิบห้า วันนะ แถมเศษให้อีก ศูนย์จุดสองห้า วันที่ไม่เต็มวัน ซึ่งเป็นเหตุผลให้ทุกๆสี่ปีต้องมีวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งวัน ก็ไม่ผิดสักทีเดียวนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนจะบอกได้ว่าหนึ่งปีเป็นเวลานานแค่ไหน ต้องเริ่มจากว่านิยามของหนึ่งปีคืออะไรก่อน บางคนก็อาจจะบอกว่าหนึ่งปีก็คือเวลาที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ครบรอบไง จะมีนิยามอะไรต่างไปจากนี้ได้อีกนะ คำตอบก็คือมีครับ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราพูดว่าโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบเนี่ย มันมีนิยามได้หลักๆสองแบบ แบบแรกเนี่ยเรียกว่าปีดาราคตินะ หรือ Sidereal Year นะครับ และแบบที่สองเนี่ยเรียกว่าปีฤดูกาลหรือ Tropical Year บ้างก็อาจจะเรียกว่า Solar Year นะครับ ความหมายของทั้งสองแบบเนี่ยก็สื่อผ่านทางชื่อนะครับ ปีดาราคติเนี่ยก็คือการโคจรครบรอบดวงอาทิตย์ครบหนึ่งรอบ แล้วเราเนี่ยมาเห็นดวงดาวบนท้องฟ้าเหมือนเดิม ก็คือเป็นการเทียบว่าโคจรหนึ่งรอบก็กลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมของฟากฟ้านะประมาณนั้นนะ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่ตำแหน่งเดิมเป๊ะหรอก เพราะว่าระบบสุริยะของเราก็เคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลานะครับ แต่เนื่องจากดาวแต่ละดวงเนี่ยอยู่ไกลกันมาก ในเวลาแค่ปีเดียวเนี่ยตำแหน่งดวงดาวที่เราเห็นบนท้องฟ้าเนี่ยเทียบกันแล้วเนี่ยมันแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วนปีฤดูกาลเนี่ยก็คือการโคจรรอบดวงอาทิตย์ครบหนึ่งรอบ แล้วโลกกลับมาเป็นฤดูกาลเดิม เช่นปีนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเป็นวันแรกของฤดูใบไม้ผลิกลางวันกลางคืนยาวเท่ากัน ปีหน้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมก็ต้องเป็นวันแรกของฤดูใบไม้ผลิเหมือนกัน กลางวันกลางคืนยาวเท่ากันเหมือนกันนะครับ ส่วนตำแหน่งดวงดาวบนท้องฟ้าจะอยู่ที่เดิมไหมเนี่ยไม่ใช่ประเด็น เอาแล้วทำไมปีสองแบบนี้มันไม่เท่ากันนะ ก็ถ้าโลกโคจรกลับมาที่ตำแหน่งเดิมของฟากฟ้าเนี่ย แล้วฤดูกาลมันจะไม่เหมือนเดิมเหรอ คำตอบก็คือไม่เหมือนเดิมครับ เพราะว่าแกนโลกของเราเนี่ยเอียง แล้วก็มีการแกว่งอยู่หน่อยๆ นึกภาพเหมือนลูกข่างครับ เวลาที่ลูกข่างหมุนเร็วแกนก็จะตั้งตรง แต่เมื่อลูกข่างใกล้ล้มเนี่ยแกนก็จะเริ่มแกว่งไปมา ซึ่งโลกก็เหมือนลูกข่างใกล้ล้มนี่นะครับ ไม่ได้แกว่งแรงขนาดนั้นนะ แต่ว่าแกนโลกเนี่ยมีการแกว่งอยู่ตลอดเวลาในลักษณะนั้น ดังนั้นเนี่ยทุกครั้งที่โลกโคจรกลับมาตำแหน่งเดิมของฟากฟ้าเนี่ย การแกว่งเนี่ยก็จะทำให้องศาระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์เนี่ยเปลี่ยนไปเล็กน้อย และฤดูกาลเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมแบบเป๊ะๆนะครับ ซึ่งจริงๆความต่างมันก็ไม่เยอะนะครับ ปีดาราคติกับปีฤดูกาลนั้นต่างกันแค่ ยี่สิบ นาทีกับ ยี่สิบสี่ วินาทีเท่านั้น หรือก็คือประมาณแบบ สี่ในแสนส่วนของปีนะครับ แต่ถ้ามันต่างกันแค่นิดเดียวแบบนี้ แล้วทำไมจะต้องมาสนใจด้วยนะ ประเด็นก็คือชีวิตของคนเรานั้นผูกพันกับฤดูกาลอย่างแยกกันไม่ได้นะครับ จะแต่งตัวยังไงผลิตสินค้าแบบไหน เก็บน้ำหรือปล่อยน้ำจากเขื่อน โรคแบบไหนเจอได้เยอะในช่วงไหน จะเริ่มปลูกพืชผลทางการเกษตรแบบไหนเมื่อไหร่นะสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่ขึ้นอยู่กับฤดูกาล ดังนั้นเนี่ยการที่มีปฏิทินที่ยึดโยงกับฤดูกาลเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก ส่วนโลกจะอยู่ตำแหน่งไหนในฟากฟ้าจึงไม่เป็นประเด็นสักนิดนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราใช้ปฏิทินที่ยึดโยงกับปีดาราคติ ฤดูกาลก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆเมื่อเทียบกับวันที่บนปฏิทิน ซึ่งไม่น่าจะโอเค ปฏิทินที่เหมาะสมจึงเป็นปฏิทินที่ฤดูกาลเหมือนเดิมในวันที่เดิมนะ ซึ่งปฏิทินที่ว่าคือปฏิทินที่เรียกว่าปฏิทินเกรกอเรียนนะครับ เป็นปฏิทินมาตรฐานที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันเพื่อนับวันที่แบบนานาชาตินะ และยึดหลักโดยให้เวลาเฉลี่ยของแต่ละปีเนี่ยใกล้เคียงกับเวลาของปีฤดูกาลมากที่สุด จึงเป็นที่มาของกฎแปลกๆที่เราเคยได้ยินกันนะครับว่าทุกสี่ปีให้มีสามร้อยหกสิบหกวันนะ ยกเว้นถ้าปีนั้นหารด้วยร้อยลงตัวก็ให้มีสามร้อยหกสิบห้าวันนะ และยกเว้นอีกทีนะครับถ้าหารด้วยสี่ร้อยลงตัวก็ให้มีสามร้อยหกสิบหกวันเหมือนเดิมนะ ทั้งหมดเนี่ยทำไปเพื่อให้เวลาเฉลี่ยในหนึ่งปีของปฏิทินเกรกอเรียนเนี่ย ใกล้เคียงเวลาหนึ่งปีฤดูกาลมากที่สุดนะ ปฏิทินเกรกอเรียนเนี่ยมีประวัติที่น่าสนใจมากนะครับวันหลังผมอาจจะได้มาเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับปฏิทินนี้ให้ฟังกัน ในวันนี้ก็ขอให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย การทำให้วันที่ในปฏิทินตรงกับฤดูกาลเหมือนเดิมนั้นนะต้องผ่านการคิดอะไรที่ซับซ้อนมากครับ แล้วเราก็โชคดีนะที่มีคนรุ่นก่อนคิดระบบที่ดีอย่างปฏิทินเกรกอเรียนมาให้ไว้แล้ว จึงใช้ชีวิตไปเฉยๆได้โดยไม่ต้องคิดอะไร ขอบคุณที่ติดตามฟังนะครับ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ